สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
นายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีของเขานั้นกำลังพิจารณาการลดจำนวนแรงงานต่างด้าวชั่วคราวที่นำเข้ามาหลายหมื่นคนเป็นการถาวรซึ่งเป็นการย้อนกลับการขยายโครงการบางส่วนที่ดำเนินการไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยที่รัฐบาลกำลังดิ้นรนเพื่อลดจำนวนผู้อยู่อาศัยชั่วคราวตามการรายงานระบุว่าโครงการแรงงานต่างด้าวชั่วคราวที่นำผู้ที่ไม่ใช่ชาวแคนาดาเข้ามาในประเทศเพื่อทำงานระยะสั้นโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานแต่กลับมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วและถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำให้ค่าจ้างลดลงและทำให้แรงงานเสี่ยงต่อการถูกละเมิดซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะใบอนุญาตที่ผูกมัดแรงงานกับนายจ้าง โดยผลการสำรวจของนายกรัฐมนตรีทรูโดยังคงชะลอตัวก่อนการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปีหน้าเนื่องจากชาวแคนาดามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและชาวแคนาดานำผู้อพยพเข้ามามากจนเกินไปโดยเขานั้นยังได้กล่าวอีกด้วยว่ารัฐบาลจะนำเสนอแผนงานที่ครอบคลุมยิ่งขึ้นเกี่ยวกับระดับการย้ายถิ่นฐานในฤดูใบไม้ร่วงนี้โดยแคนาดาภาคภูมิใจในการต้อนรับผู้มาใหม่อย่างยาวนานแต่รัฐบาลของประเทศกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันที่จะลดจำนวนผู้อยู่อาศัยชั่วคราวซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามรัฐบาลได้ให้คำมั่นว่าจะใช้มาตรการเพิ่มเติมเพื่อลดจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่ชั่วคราวให้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดในแคนาดาภายใน สาม ปีอีกทั้งจากการเปลี่ยนแปลงที่ประกาศส่งผลให้มีการยุติการจ้างแรงงานต่างด้าวชั่วคราวค่าจ้างต่ำในชุมชนที่มีอัตราการว่างงานอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ลดสัดส่วนแรงงานของนายจ้างที่อาจเป็นแรงงานต่างด้าวชั่วคราวค่าจ้างต่ำเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ และลดระยะเวลาของการขอใบอนุญาตแรงงานต่างด้าวชั่วคราวค่าจ้างต่ำจาก สอง ปีลงเหลือ หนึ่ง ปีเท่านั้น